หลวงตาครับเขาบอกว่า หนูหนูอยากให้พี่ชายของหนูนะครับเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับหนูพอจะมีวิธีใดบ้างที่จะช่วยพี่ชายให้ เลิกยุ่งจากสิ่งพวกนี้ครับ
ก็คงยากหรือตุ มันไม่ง่ายๆหรอกนะ
มันคือกรรมใครกรรมมันอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็ติดนะติดรถนะ
ครับ
ใจเขาใหญ่ออก แต่มีพระหลายองค์สมัยก่อนนะ ท่านติดยาเรื่องนี้นะไปบวช
อืม
บวชอยู่ที่ถ้ำเมืองนะ
ครับ
หลายองค์นะ
อืม
ก็ขาดทุกองค์นะ ไม่กลับไปอีกทุกองค์
ก็เลิกได้
เลิกได้หมดนะ
มันต้องอยู่ที่ตัวเขาเองใช่ไหมครับหลวงตา
ครับมาสวดมนต์ไง
อืม
มันก็ลืมพวกนี้
ครับ
สวดมนต์ก็อยู่ในธรรมชาตินะ
อืม เพราะอย่างเงี้ยครับหลวงตาเวลาที่มีคนใกล้ตัวญาติพี่น้องที่เขา เป็นอย่างเงี้ยครับเรามักจะเป็นทุกข์เป็นกังวลแทนเขาอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืมมันอดไม่ได้เงี้ย
ใช่ถูก
หลวงตาแนะนำยังไงดีครับ
ถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆนั้นน่ะ มันก็มองเป็นธรรมชาติแล้วล่ะตุ
มองเป็นธรรมชาติ
ใช่
อืม
ถ้าเราไปกังวลเราก็ทุกข์อ่ะ
ครับ
แค่เราอารมณ์ไม่ดีเนี่ยก็ทำร้ายตัวเองแล้ว
อืมครับ
โลกมันมาด้วยนะ อารมณ์เนี่ย
อืม
อารมณ์ไม่ดีขึ้นไม่ดีแถวนั้นมาหมดแล้ว
ครับ
สมัยที่ฝึกกับท่านเนี่ย ท่านให้เข้าใจเรื่องพวกนี้นะฮะ ถ้าว่าอารมณ์เนี่ยสำคัญที่สุดละ ยิ่งเองมีเชื้อของกรรมอยู่แล้วเนี่ย พออารมณ์ไม่ดีเนี่ยคลื่นไม่ดีที่เองเคยทำนะ มันเป็นกระแส แล้วมันกินไปทีละน้อย ถ้าเองปาณาติบาตมากก็เองเริ่มเป็นอัม อัมพาต แล้วเป็นอัมพฤกษ์ ถ้าเองไม่รีบเบรกไว้ตอนนี้
ครับ อืม
มันมีเชื้ออยู่แล้วไงเข้าใจไหม
อืมมันก็เลยต่อ
เคยทำมาในอดีตแล้วปัจจุบันเนี่ยมาจากทางตาหูจมูก
ครับ
มาจากตาหูจมูก มาจากรูปรสกลิ่นเสียง เพราะอดีตเคยบันทึกไว้ เหมือนผัวเมียลองด่ากันที่ ด่าปั๊บคืนมาเลยปุ๊บ ห้านาทีนะ ด่าตั้งแต่โน่นแหละ เจอครั้งแรกเนี่ยอารมณ์ไม่ดีที่ที่ไม่ดีนะ มาหมดแหละ <laughs> ใช่ไหมเออ ถ้าไม่เบรก
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โรครับประทานนะโรคมะเร็งเบาหวานความดันอะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลย ยุคนี้นะ แถบแถบโรคตอนนี้เกิดอีกแล้วเนี่ย แล้วจะมีโรคใหม่มาอีกแล้ว <laughs> สวดมนต์ไหว้เถอะ อย่าพึ่ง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 เป็น หลวงตาเชื่อนะ เนี่ยห้อยพระไว้ ไปไหนกันนึกถึงพระ ไม่ใส่แม็กหรอกแต่นึกถึงพระ เพราะพระท่านสว่างใช่ไหม
ครับ
พอจิตเราอยู่ที่พระเนี่ย จิตเราก็สว่างเหมือนพระ แล้วคลื่นที่ไม่ดีมันเข้าได้ไหม ไม่ได้ฮะ คลื่นที่มันเข้าได้ก็คือคลื่นอารมณ์ไม่ดี มันเป็นคลื่นเดียวกันนะ เหมือนเราสวดมนต์นะโมพุทธายะ คลื่นพุทธเจ้าในอดีตมาหมดเลยมาที่จิตเรา <laughs> พอเราเลิกสวดปั๊บพอเริ่มด่าคลื่นกระแสของพุทธะหนีหมดเลย บันทึก นั่นแหละบันทึกสิ่งที่ตัวเองทำนั่นแหละ
ครับ
เปลี่ยนคลื่นเลย
อืม
สิ่งที่ไม่ดีก็เข้ามาแล้ว
อืม
ถ้าอยู่กับบทสวดไปนานๆเข้าเนี่ย ธรรมะมันอยู่ที่บทสวดนะ ความรู้สึกก็จะเริ่มละ เริ่มจะสัมผัสโลกวิญญาณได้แล้ว สวดที่ไหนก็รู้สึกมีคนมาสวดด้วยละ ลืมตาดูเอาไม่มีใครเนี่ย
ครับ
<laughs> ผีแน่นอนฮะแถวนั้นแหละ
แล้วก็กลัวแล้วก็หยุดสวดไงครับ
<laughs> ใช่ไหมทีนี้เริ่มกลัวแล้วคน ไม่เข้าใจแล้วว่าผีนะไปจากคน
ครับ
พอเขาเปลี่ยนร่างเนี่ย เขาต้องการอย่างเดียวคือความสว่างคือบุญนะฮะ ทีนี้เราสวดมนต์เนี่ยเอาอะไรมาล่ะ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาคลื่นของพุทธมนต์มาที่จิตเรามันก็สว่าง ทีนี้มันสว่างเขาก็มาน้อมสวดกับเรา เพราะเขาทำไม่ได้ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณมันออกจากร่างแล้ว ในโลกวิญญาณมันทุกข์มากกว่าโลกมนุษย์ ถ้าไม่ทำไว้ ทุกข์มากกว่าเพราะมันมีอารมณ์เดียว ออกอารมณ์ทุกข์คือทุกข์ จนหมด สิ่งที่เวงทำในโลกนะมันถึงจะเปลี่ยนอารมณ์ได้ นั่นคือโลกวิญญาณนะฮะ สมัยที่ฝึกกับหลวงพ่อท่านให้พิจารณาเรื่องนี้โดยตรงเลยนะ ว่าเองสวดมนต์ทำไมสวดเพื่ออะไร มีประโยชน์อะไรไหมเนี่ยประมาณนี้แหละ ท่านอธิบายทุกครั้งอ่ะ เวลาสวด เพราะนั้น มันไม่ใช่ธรรมดาท่านบอกถ้าเองสวดเนี่ย เองเริ่มสวดซะตอนนี้เนี่ย เองสังเกตชีวิตเองได้เลยท่านบอก สิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย เองชะลอความแก่ได้ดีมาก เองแก่ช้าแน่นอน โรคน้อยแน่นอน แก่ช้าโรคน้อยอายุยืน แล้วก็รวยด้วยท่านบอก
ครับ
เองรวยแน่นอนเลยท่านบอก
ครับ
ถ้าเองคิดได้ ถ้า <laughs> เองคิดไม่ได้ <laughs> ไม่รวย โหรีบลาออกจากงานเลย ไม่อยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหมทำงานไม่เพียวปุบเสียงก็โอ้ไม่รวยแน่นอนนะมีเงินนิดหน่อย สองสามปีก็หมดแล้วไปอยู่ทำไมล่ะ โลก รับประทานแน่นอน แล้วถ้าไม่ทำอย่างที่หลวงพ่อท่านสอนนะ ตายไปแล้ว พอรุ่นเดียวไม่เหลือแล้วสักคน เพราะสมัยก่อนนี่ เงินเดือนก็ดีโบนัสก็เยอะ กิน โหกินกินทั้งคืนยังไม่หมดเลยเงินนะ กินเที่ยวอย่างเดียวเลย โอ้โหรูปร่นขีดเสียงเพียบเลยอะ
ครับ อืม
มาย้อนขึ้นไปตอนนี้โอ้ยชีวิตไม่มีประโยชน์อะไรเลย น่าเสียดาย
ครับหลวงตาครับอันนี้คำถามจากที่นี่นะครับเขาบอกว่าอย่างที่บ้านเขานะครับหลวงตา มีญาติพี่น้องที่เคยเสียชีวิตไปแล้วนะครับมักจะมาให้เห็นอย่างมาอำบ้างหรือว่า มาให้เห็นจนทำให้เขากลัวครับเขาบอกว่าเรามันจะมีวิธียังไงบ้างที่จะทำให้เขาไปเกิดโดยที่ไม่ต้องให้เขามาให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะยากอะไรตุ แค่นึกถึงหลวงพ่อแค่สวดเนี่ย
ครับ
เขาก็มาเอา มาสวดมาเอาบุญกับเราทุกครั้ง สักพักเขาก็ไปละพอเขาละเอียดเราก็ไม่ไม่สามารถจะเจอเขาแล้ว
อืม ครับ จริงๆคือที่เขามาให้เราเห็นให้เราให้เราสัมผัสคือเขาอยากได้บุญจากเรา
เขาอยากได้อายุเขาอยากได้บุญบุญคือความสบาย
ครับ
บุญคือความสว่าง
อืม
ในโลกวิญญาณเนี่ยเขาดูที่ความสว่าง
ครับ
ที่ทำจากมนุษย์เนี่ย ถ้าเป็นเทวดาก็จะสว่าง
ครับ
ถ้าเป็นเปรตอสุรกายก็จะมัวมัว มืดมืดมัวมัวสลัวสลัว
อืม
ถ้าเป็นสัมภเวสีก็เหมือนคนธรรมดา
ครับ
เพราะยังไม่ไปไหน
อืม
ยังผู้ที่ตายก่อนอายุไขอะ
อืม ก็คือหมายถึงว่าให้เราสวดมนต์อยู่ที่บ้านแล้วก็นึกถึงเขาบอกเขามาสวดมนต์กับเราทุกวัน
ถูก อธิษฐานตลอดชีวิตเลย บุญกุศลบุญบารมีที่ทำทุกวันเนี่ย
ครับ
มารับได้ตลอด
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดชีวิต
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนานๆ หลายปีเขาจะจะรู้ละ
ครับ
รู้ฮะ
อืม อย่างนี้พอเขาได้บุญจากเราไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันพอเขามีกำลังมากขึ้นเขาก็คอยช่วยเหลือเราอย่างดี
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ทุกวันนี้หลวงตาก็หา รับประทานกับวิญญาณนะส่วนใหญ่
อืม ครับ คนช่วยเราก็ส่วนหนึ่งแต่วิญญาณที่ช่วยเรานี่ไม่มีประมาณเนี่ยหลวงตา
มากกว่าคนอีก
ครับ
วิญญาณนะมันไปบอกคน
ก็ไปบอกให้คนมาช่วยเราอีกทีนึง
ทดลองมาแล้ว เวลาจะไปไหนสมัยก่อนนะทดลองแล้ว
ครับ อืม
แค่สวดมนต์นี่แหละ ถึงได้ออกจากงานไงไม่ทำงาน
ครับ เพราะใครจะเชื่อว่าอย่างถ้ำเมืองนะนะครับหลวงตาอยู่ไกลแล้วก็ลึกมากแต่วันนี้โอ้โหทำไมกระจายวงกว้างแล้วก็เป็นที่รู้จัก
คือถ้าสวดแล้วเห็นผลเนี่ยเขาก็สวดนะ
ครับ
ถ้าสวดแล้วไม่เห็นผลนะไม่มีใครสวดแล้วมั้ง
อืม
ทุกคนในส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสวดแล้วจะเจอวิญญาณนะนะ
ญาติก่อนครับ
ใช่ วิญญาณญาติเนี่ยบางคนสวดวันเดียวอ่ะฝันเห็นญาติเลย เออญาติมาหาแล้ว <laughs> เพราะนั้นมันต้องมีประโยชน์แน่นอนนะฮะใช่ไหมเออมันเป็นตัวตรงคลื่นที่
ครับ
มากแน่นอนแล้ว
อืมต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่
จริงๆแล้ว บทสวดหรือกำลังของบทสวดมันมีมากกว่านั้นอีกเยอะเลยไหมครับหลวงตา
มีก็เยอะบทสวดเหมือนกันหมดหรอกท่านว่าเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ
แต่บทไหนที่มันต่อบทไหนที่มันตัด
ต่อกับตัด
ต่อก็ตัดเหรอพุทโธคือตัด
ตัดคือเราไม่ไม่ไปต่อ
ไม่เกิดนะ พุทธเจ้าไม่เกิดแล้วไง
ครับ
เข้าถึงพุทโธคือไม่เกิดไง แต่
อืม
ต่อด้วยธัมโมสังโฆเข้าไปเนี่ย
ครับ
สังโฆเนี่ยมีทั้งพระปัจเจกมีทั้งพระโพธิสัตว์คือผู้ที่จะปรารถนาเป็นพระเจ้าในอนาคตอีก แล้วก็ผู้ที่ปรารถนาเยอะแยะไปหมดเลย
อืม ครับ
ใช่ไหมอสีจีนะก็สังโฆไง
อืม
<laughs> ก็ยังเกิดอยู่ไง
ครับ
ท่านเรียกว่าไตรสรณาคมไง
อืม คือถ้าเรายังจะเกิดอยู่มันก็ต้องมีพุทโธธัมโมสังโฆ
ถูก มันต้องครบองค์ประกอบ
อืม
ไม่ต้องไปเถียงกันหรอก
ครับ
เหมือนกันนั่นแหละ
ถ้าเข้าใจเขา
ใช่
อืม
ถ้าไม่อยากเกิดก็เอาพุทโธอย่างเดียวนะอย่าไปไหน
ครับ แต่ถ้าคนที่จะใช้ชีวิตประจำวันปกติทำธุรกิจอย่างเงี้ยครับ
ธัมโมสังโฆเข้าไป
ธัมโมสังโฆ
หรือไม่ก็จักรพรรดิเนี่ย
อืม
จักรพรรดิคือพุทธะ
ครับ อืม
ใช่ไหมพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดิแล้วไง ก็เลยไม่ได้เป็นพุทธะแล้ว
ครับ
พอท่านเสียชีวิตท่านก็ยังเกิดอยู่แล้ว <laughs> เพราะนั้น พลังงาน ตัดกับพลังงานต่อเนี่ยมัน เหมือนกันแต่ไม่เหมือน ตัดก็คือไม่เกิด
ครับ
รูปลักษณ์ของพุทธะ เป็นรูปลักษณ์ที่ไม่เกิดนะ แต่รูปลักษณ์จักรพรรดิเนี่ยต้องเกิดนะ
อืม ครับ แล้วเรื่องของการฝากพลังงานล่ะครับหลวงตาอย่างเราฝากพลังงานกับรูปลักษณ์ที่เขาไม่เกิดแล้วกับเราฝากพลังงานกับรูปลักษณ์ที่เป็นโพธิสัตว์
ก็ต่างกันอีกทุก คนที่รู้คือเทวดาแถวนั้นนะเขารู้
ครับ
ฝากกับเทวดาที่ดูแล
อืม
รูปลักษณ์นั่นแหละ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้เรื่องการฝากพลังงานเลยนะครับคืออยากเริ่มอยากเริ่มทำวันนี้อย่างอย่างอย่างจะฝากพลังงานกับพระจักรพรรดิองค์ข้างหลังเนี่ยครับ
ไม่รู้อะไรเลย สวด สวดมนต์ สวดมนต์แล้วก็มองท่าน
ครับ
นะ มอง ลืมตาหลับตาสวดไปมองไปอธิษฐานไปด้วย ฝากชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดจริงๆในศาสตร์เราเนี่ยมันฝากอยู่แล้วตอนที่เรากราบพระไง
ฝากอยู่แล้ว ครับ
พุทธังชีวิตตังไง
อืม
ใช่ไหมเรามองภาพพระแล้วเราก็
ครับ
ถวายชีวิตไง แล้วก็กราบไง เรามองภาพพระบันทึกภาพพระ
หลวงตาครับ เขาบอกว่าเวลาเขาทำบุญนะครับ เขาจะอุทิศบุญให้กับลูก แต่ลูกเขายังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่เขาสงสัยว่าถ้าเขาทำแบบนี้จะทำให้ลูกเขาอายุสั้นลงไหมครับ
ไม่สั้นหรอก ไม่สั้น
อ๋อ
เราเขาเป็นลูกเรา
ครับ
เราจะทำอะไรเขาก็ได้อยู่
อืม
มันเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน
ครับ มีญาติธรรมสงสัยครับหลวงตาเรื่องของการสวดมนต์นะครับ ว่าเราสวดมนต์ออกเสียงกับสวดมนต์ในใจครับ
โอ้ยมีคนถามในสมัยหลวงพ่อแล้ว
ครับ
ออกเสียงก็เหมือนกับไม่ออกนั่นแหละใช่ไหม ถ้าออกเสียงมันก็ จิ้งจกตุ๊กแกมันก็ได้ฟังด้วยไง
ครับ
เออมนุษย์ด้วย
อืม
ถ้าไม่ออกเสียงกับวิญญาณแถวนั้นอ่ะ
อืม แล้วก็ดูตามความเหมาะสมสถานที่
ใช่ ถ้าคนเยอะๆขึ้นอยู่บนรถเมล์ก็ไม่ได้สวดออกเสียงนะแม่
เวลา ครับ <chuckles>
มันก็ต้องดูว่าออกตอนไหนอยู่คนเดียวก็ออกไปเถอะ
ครับ และที่หลวงตาบอกว่าสวดออกเสียงนะครับ คือถ้าเราต้องจับคลื่นและให้สวดออกเสียงไปพร้อมๆกันกับคลื่นกลางๆ มันจะทำให้เรามีพลังงานเยอะอย่างเงี้ยหรอ
ถ้าคนเข้าใจนะ
ครับ
คนหมู่มากเนี่ย ออกเสียงไปตามเสียงกลางๆไม่ใช่ล้ำเส้นหรือก็หย่อนเกิน
ครับ
มันอยู่ตรงกลางๆเนี่ย
อืม
แล้วเสียงเราเนี่ยจะเปลี่ยน
เสียงเราจะเปลี่ยนด้วย
ในอนาคตเสียงจะเป็นเสียงที่มีเสน่ห์เข้าใจไหม
โอ้
เสียง คนฟังแล้วจะมีความรู้สึก
สบาย
ใช่
ครับ
แล้วเสียงรวมกันเนี่ยสวดเยอะๆรวมกันเนี่ยมีทั้งวิญญาณมีทั้งมนุษย์ทั่วโลกนะรู้หรือเปล่าว่าอธิษฐานอะไร
ครับ
ถ้าฉลาดคืออธิษฐาน ถ้าไม่ฉลาดก็ <laughs> แล้วไป
ครับ อธิษฐานขณะที่กำลังสวดอยู่
ใช่
เพราะตอนนั้นมีคนหมู่มากกำลังสวดอยู่
ถูก
พลังงานมันเลยวิ่งเยอะ
ถูก
อืม
ธรรมะก็อยู่ที่ตอนที่สวดนั่นนะ
ครับ
งานก็อยู่ที่สวดนะชีวิตก็อยู่ที่สวดนะใช้พลังงานหมู่มาก
ครับ
น้อมมาที่เรายังได้เลย
อืม เพราะหลายคนบอกว่าจะคิดออกเวลามีปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องชีวิตนะครับ จะมาคิดออกตอนสวดมนต์ประจำเลยครับ
ถูก ถ้าคนฉลาดนะ
อืม
ฉลาดมากก็คิดได้มาก
ครับ
ฉลาดน้อยก็คิดได้น้อย ไม่ฉลาดเลยก็ไม่คิด อยู่เป็นวันๆนั้นนะ
ครับ
วันๆนะ
อืม
ใช่ไหมวันต่อวันนะ
ครับ เขาบอกว่าที่เขาไม่คิดเพราะว่าเขาสวดมนต์อยากสงบเลยไม่เลยไม่อยากคิดอะไรเงี้ย
ไอ้ตัวนั้นน่ะเป็นตัวประคับประคองในความสงบ
อ๋อ
เผลอๆคิดธรรมะไปอีกได้ธรรมะอีก
ครับ
เออ คิดแผ่เมตตาเอาได้พรหมวิหารอีก
อืม
<laughs> สักพักก็หายไปแล้ว
ครับ
เขาไม่เข้าใจ
อืม เพราะจริงๆมันไม่มีทางที่เราจะหยุดความคิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนที่เราสวดมนต์ครับ
มันหยุดไม่ได้หรอกความคิดเนี่ย แม้แต่นอนยังฝันเลย
ครับ
ใช่ไหม
อืม
จิตเนี่ยมันตื่นตลอดเวลานะตั้งแต่เกิดอยู่ในท้องแล้ว
ครับ
เราอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกสมบอก เองไม่ตามมันที่นั่งแล้วตามมันเนี่ย
อืม
ตามมันไม่ทันหรอก
อืม
คนที่จะตามมันทันคือคนที่สวดมนต์
ครับ
สวดไปเรียนนานเข้ามันเบามันเพลิน แล้วมันก็จะนิ่ง นั่นนะคือพักจริงๆนิ่งสนิทเลย ไม่เคลื่อนไหว จิตไม่เคลื่อนไหวเลย จิตพักสนิทเลย
ครับ
จิตพรหมชั้นสูงๆแล้ว สักพักก็ออกมาแล้ว <laughs> อยู่นาน บางคนก็ งูแลบลิ้น <laughs> ดับแรก สงบแค่งูแลบลิ้น <laughs> ถ้าแลบบ่อยๆก็จะหลายชั่วโมง <laughs> หลายนาทีเข้าไปเรื่อยๆก็ชินนะ บางคนนี่นะก็ไปแล้ว
ครับ
หายไปแล้ว พอรู้สึกตัวเอ้า เขาไปกันหมดแล้วหรือกูนั่งอยู่คนเดียว
ครับ
แสดงว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ
โอ้ บางทีสวดทั้งชั่วโมงยังไม่สงบก็มีนะครับ
ถูก
ครับ
คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นบางคนถามเรื่อยๆเอ๊ะสวดทำไมต้องมาคิดไม่คิดได้ไงอะบันทึกไว้อะ
อ๋อ หลวงตาถึงบอกไหนๆจะคิดแล้วก็คิดให้มันดีคิดในบุญกุศล
เอาก็ถูกแล้ว คิดจะไปสร้างพระคิดจะไปทำบุญคิดจะไปใส่บาตร
ครับ
คิดโน่นคิดมันเป็นบุญน่ะ
อืม แล้วอย่างการคิดถึงที่ต่างๆที่เราเคยไปเงี้ยครับหลวงตา
คิดนะหลวงตาก็คิดนะ
แล้วมีคนถามมานะครับหลวงตาว่าเวลาเราคิดไปตามที่ต่างๆแล้วเราแผ่ไปบุญเรามันจะลดลงด้วยไหมครับ
ตอนที่สวดนะ ไม่ใช่บุญเราที่ไหน มันลดตรงไหนมีแต่มาเพิ่ม บุญมาจากแผ่นดินโลกทั้งหมดมาที่เรา
อ๋อ ครับ
แล้วรวมที่บุญเราก็จี๊ดด้วยเข้ามาที่เราด้วย
ครับ
แล้วมันก็ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างด้วย
ครับ
<laughs> รูปลักษณ์ที่เราอธิษฐานด้วย
อืม ครับ
มันต้องเข้าใจจริงๆนะไม่เข้าใจเนี่ยมัน บางคนเนี่ย คิดมากอ่ะ
คิดเยอะ
คิดซับซ้อนอ่ะ
หลายชั้นเกินเนาะ
ความคิดมันก็เลยพันกัน
อืม
ประมาณเลยไม่รู้จะคิดต้นคิดปลายอะไรมั้งท่านบอกคิดตามสภาพของความเป็นจริง
ครับ
อย่าไปทำเรื่องง่ายให้มันยากท่านบอก
อืม เพราะจริงๆธรรมะมันต้องเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะหลวงตา
ไม่
อืม
คนเรียนมากคิดมาก
ครับ
ตายยาก
ตายยาก
ความคิดมันพัน
อืม
ตายยาก
แล้วที่หลวงตาบอกว่าเวลาเราสวดมนต์ไปเรื่อยๆเราจะเป็นคนที่ตายตายไวครับ
โอ้โห ไม่อยู่แล้ว ธาตุมันบีบอยู่ทำไม ก็ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อ๋อ ครับ ตายไวคือเราไม่ปล่อยให้ร่างกายเราทรมาน
ถูก
คือเรารู้
ไม่ไม่ปล่อยให้ธาตุมันบีบจิตเราหรอก
ครับอ๋อ
อย่างตู้ปวดหัวปวดท้องเนี่ย
ครับ
มีสองทางให้เลือก ไปกินยากับออกจากร่างเอาทางไหนอ่ะ
<chuckles>
<laughs> ทุกข์คือทน คือสิ่งที่ทนไม่ได้ไง
ครับ
ใช่ไหม
อืม
คือมันทนไม่ได้อะ มันก็ต้องออกจากร่างนะ ใช่ไหมเออถ้าทนได้ก็ยังอยู่นะถ้าทนไม่ได้ก็ต้องออกจากร่างไงใช่ไหม ไม่ใช่ทุกข์เกิดจากผัวทิ้งเมียทิ้งอะไรพวกนี้ อันนี้ไม่ใช่
ครับ
อันนี้มัน <laughs> ทุกข์จรไปทุกข์จรมา
อืม
ใช่ไหม ทุกข์ประจำคือการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ ทุกทุกชาติ
ครับ
ก่อนตายอ่ะ ที่พุทธเจ้าท่านสอนว่าทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ไง
อืม
ทุกทนได้ไหมเอา
อืม
ปวดหัวนะทนได้ไหม
ครับ
ถ้าไม่กินยาหรือไม่เอาพิษออกจากหัว ตัวก็ต้องออกจากร่างละ
อืม แล้วที่หลวงตาเหมือนเคยบอกว่าถ้าเราภาวนานะครับเวลาเกิดอาการเจ็บป่วยพวกนี้มันจะลดไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ
เวลาปวดหัวสวดมนต์เนี่ย
ครับ
ตัวว่ามันปวดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
อืม
จิตเราอยู่กับพุทธมนต์ ส่วนหนึ่ง
พลังงานมาก
อยู่กับธาตุเราส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วมันปวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
อืม ถ้า
หลวงตาเจอพระหรือเจอฆราวาสที่เขา เขาฝึกกรรมฐานเนี่ยนะ แค่เขาผ่าอะไรเนี่ยไม่ต้องฉีดยาแล้ว เขายังไม่เจ็บเลย เพราะจิตเรามันออกออกเข้าเข้าอยู่แล้วเหมือนเรานอนเนี่ย เราไม่รู้เราหลับเมื่อไหร่
ครับ
ใช่ไหมแต่เราฝันเมื่อไหร่ล่ะ อาการของความฝันกับที่นอนเนี่ยมันอาการเดียวกัน
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันออกไปครึ่งแล้วน่ะ
อืม อย่างนั้นเวลาที่เรานอนแล้วเราฝันนะครับหลวงตาแสดงว่าเราหลับไม่สนิทเลยครับ
ไม่ใช่ กระแสของกรรมที่เราบันทึกไว้มันดึงไป
มันดึงไป
ใช่ ถ้าเราอยู่กับคำภาวนาเนี่ยมันจะฝันไปที่พระหรือไม่ฝัน
คือความคิดสุดท้ายหรือจิตสุดท้ายตอนที่เราก่อนหลับอย่างนี้เหรอ
ถูก ถ้าไม่ฝันคือพักอะ
ครับ
เพราะมันไม่บันทึก
อืม
ตื่นเช้าก็จะมีความสุขคือแข็งแรงอะคือกระปี้กระเป๋า
อ๋อหลวงตาถึงบอกว่าให้เรานอนแล้วก็สวดมนต์ไปไหนก็
ถูก
ให้สวดมนต์ให้หลับ
ถูก คนสวดมนต์นานๆเขาหลายปีเขาเนี่ยมันจะพิจารณาตัวเองแล้วพักหลังเนี่ยเหมือนไม่ได้หลับ
เหมือนไม่ได้หลับ
ไม่หลับเพราะจิตมันทำงานอยู่แต่ธาตุมันหลับอยู่ธาตุมันพักอยู่
ครับ อืม
แต่เราไม่รู้แค่นี้
ครับ
รู้ท่านให้พิจารณาว่าเพลียไหม
ตอนตื่น
เออมีกำลังไหมตอนวันนะ
ครับ
ถ้ามันปกติธรรมดาคือใช่
อืม
จิตทำงานแต่ธาตุมันพักอยู่
ครับ
นอนเนี่ยมันก็ไปสวดมนต์มันสวดตลอดนะแต่เหมือนเราเหมือนไม่หลับ
อืม
เพราะจิตมันไม่หลับไง
จิตไม่เคยหลับครับ
ใช่
อืม
เขาเรียกว่าจิตตภาวนานั่นแหละถ้าเป็นภาษาบาลีจิตทำงานจิตทำกรรมฐานจิตเป็นตัวบันทึก
ครับ อืม ครับ
แต่ต้องอาศัยธาตุเนี่ยอาศัยรูปรสได้อาศัยไอ้เนี่ยดินน้ำไฟลมเนี่ยที่เราควบคุมเนี่ยอาศัยมัน
อืม ครับ อืม
ไม่มีมันเราก็ทำไม่ได้
ครับ เพราะอย่างหลายคนเขาสังเกตตัวเองนะครับหลวงตาเวลาที่เขาเพลียๆแล้วเขามานั่งสวดมนต์สักแป๊บหนึ่งนะครับ สักพอสวดเสร็จเขาจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย
ใช่ เพราะกระแสจิตกับพุทธมนต์เป็นกระแสเดียวกันแล้ว
ครับ
พอกลางวันออกห่างจากกระแสตรงนั้นไง
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
คลื่นคลื่นห่างจากคลื่นเหมือนโทรศัพท์เนี่ยถ้าตรงไหนคลื่นไม่มีก็ติดต่อไม่ได้ไง <laughs> เพราะนั้นคลื่นจิตเราเนี่ยต้องอยู่กับพระท่านถึงให้พระให้ห้อยพระ
ครับ
แล้วที่คิดเองไม่ออกก็อยู่ที่พระแล้วพอจิตเข้าถึงพระเนี่ยถ้ามันชินเนี่ยมันจะคิดอะไรออกอยู่งานที่จะติดต่อเนี่ยนะพูดถึงโลกธรรมด้วยนะทั้งสองทางด้วยดังนั้นถ้าหยุดสวดนะไม่ได้หลวงพ่อท่านว่าอย่าหยุดนะท่านว่าถ้าเองหยุดเนี่ยเองคิดอะไรไม่ออกนะเองคิดอะไรไม่ออกเองก็ลำบากแล้วท่านบอก
ครับ
แก้ไขปัญหาชีวิตไม่ได้แล้วคิดไม่ออกนะเพราะในพุทธมนต์เนี่ยมันมีทั้งโลกธรรม
อืม
มันไม่ได้มีธรรมอย่างเดียว
อืม
ท่านว่าเองรู้ธรรมเองก็รู้โลกถ้าเองรู้โลกเองรู้ธรรมไหมไม่รู้
อืม
<laughs> มันไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ยาก
ครับ
จะว่ายากก็ไม่ใช่จะว่าง่ายก็ไม่ใช่อ่ะมันอยู่ที่เราว่าขี้เกียจหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้เราทำสถานที่ไว้เยอะแยะไปนะ ใครฝึกได้ก็ฝึกโอ้สาธุด้วยฝึกไม่ได้ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ ท่านบอก ข้าให้เองครึ่งหนึ่ง
ครับ
เอาข้าช่วยเองครึ่งหนึ่ง
อืม
นอกนั้นเองทำเอง
ถ้าหลวงตาไม่มีการบังคับใครครับ
ไม่อะ บังคับตัวเองไม่ได้แล้วใครจะมาบังคับหลวงตานี่ไม่ชอบเลยคนบังคับตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
มาสมัยนั้น ใครบังคับกูหนีแล้วกูไม่อยู่
อืม
ไม่ว่าใครทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
บังคับไม่ได้ไม่ชอบไง พอมาเริ่มสร้างเนี่ย เราก็ไม่ชอบให้คนบังคับอีกละ
เราก็ เราก็เลยไม่บังคับใคร
เออ เราก็เลยไม่บังคับใครไง
อืม
<laughs> ใช่ไหมบอกไปทำก็โอเคไม่ทำก็แล้วไป
ครับ